พี่น้องครับผมหนุ่มจิระมีโอกาสได้ไปเจอเพื่อนสาวนั่นก็คือดอกแคท็อปไลน์ปล่อยผลงานเพลงใหม่คือกันพี่น้องครับสำหรับผลงานเพลงเมาแล้วโทร จากศาลาคนเมาสู่เมาแล้วโทรไปพ้อกันอยู่งานลูกทุ่งสแควร์เจอกันปุ๊บจับไมค์สัมผัสปั๊บดอกแคเอ้ยดอกแคเพลงนี้มันเป็นแนวใดเนาะฝากแน่กันเรากันพี่น้องครับผมฝากมูนุ่มจิระแน่โดยเฉพาะช่วงเทศกาลสงกรานต์แบบนี้ต้องเปิดเด็กต้องเปิดแต่ก่อนสิเปิดเพลงฟังเพลงไปฟังดอกแคสัมผัสก่อนกันเรากันพี่น้องครับ สวัสดีดอกแคท็อปไลน์จ้า
สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ
เราต้องคุยกันหน่อยเพราะว่าอะไรรู้ไหมเพราะว่าเจอกันบ่อยมากไม่ได้คุยกัน <laughs> เธอยังไงจาก
ค่ะ
ศาลาคนเมามาปัจจุบันก็คือเมาแล้วโทรเป็นยังไงบ้างผลงานเพลงนี้ตอบรับดีไหม
อืม มาโท ค่ะ ก็ผลตอบรับดีค่ะ แล้วก็ถือว่าสมใจนักร้องแล้วเพลงนี้ หลังจากที่สมัยนั้นปล่อยศาลาคนเมามาก็คือ มันเหมือนในเพลงเลยเรื่องราวแบบดึกดึกเดินเดินเพื่อนก็โทรมา
อ่า
ดึกดึกโทรมาชวนตอนเช้าโทรมาเล่าให้ฟังโอ๊ยฉันแฮงอะไรอย่างเงี้ย
อ่า
แล้วก็ไม่คิดว่าจากศาลาคนเมาแล้วจะมาเจอเพลงนี้เมาแล้วโทรซึ่งแบบมันเข้ากับบรรยากาศมากแล้วก็เพลงน่ารักมากแล้วเนื้อหาน่ารักถือว่าเหมือนแบบเขาเรียกว่าอะไรอ่ะเหมือนแซวเพื่อนอ่ะแบบกระเซ้าเย้าแหย่กันอะไรเงี้ยแล้วก็ถูกใจนักร้องมากๆเลย
เธอปล่อยมานานหรือยังนะ
ก็ประมาณ2 เดือนได้ค่ะ
2 เดือนแล้วใช่ไหมแต่ว่าเรื่องการตอบรับก็ถือว่าดี
ก็ถือว่าดีก็ถือว่าดีค่ะเพื่อนๆที่โทรมาหาช่วงนั้นก็ยังโทรมาหาอยู่
ก็คือยังเมาแล้วโทรมาอยู่
ยังโทรมาอยู่
หรือไม่เมาก็โทรมาบ้าง
เราอะโทรหา <laughs> ว้ายไม่ใช่
ยืมเงินเขา ก็ด้วยความที่อย่างที่บอกนะว่าศาลาคนเมามันมีความเป็นแบบเหมือนสาวคนหนึ่งที่อกหักแต่ว่ายังดูเป็นเด็กน้อยอยู่เพลงเมาแล้วโทรเหมือนมันโตขึ้นไหมเหมือนแบบเป็นที่ปรึกษาให้เพื่อนได้อีกด้วยไหม
ค่ะ อืม ค่ะ มันเป็นแบบว่าเป็นการเหมือนแบบบรรยาย เรื่องราวของเพื่อนอะไรประมาณนี้ค่ะ
และแนวดนตรีชาวบ้านของเธอมันก็ดูต่างไปด้วยนะใช่ไหม
อะไรนะใช่ใช่มันเป็นแบบ มันไปทางแบบสากลสากลนิดๆฟังชิลๆฝรั่งฝรั่งหน่อยๆแบบมันเพิ่มความ modern แล้วก็แบบรู้สึกว่าแปลกใหม่สำหรับดอกแครด้วยที่แบบไม่เคยร้องแนวนี้มาก่อนเลย
มากไปกว่านั้นก็คือการถ่าย MV ดูเป็นแบบจีบวงจีบวายมีคุณนายด้วยอย่างเงี้ย
อ่า
อะไรยังไงไอเดียของการทำ MV เธอ
ก็คือตั้งแต่การเลือกเลนส์แล้วเลนส์ที่มาใช้ในการถ่ายก็เป็นเลนส์ anamorphic ก็แบบว่าเหมือนเป็นแบบภาพยนตร์เลย แล้วก็ถ่ายแบบไม่เต็มจอ <laughs> แบบภาพยนตร์ feel นั้นอะไรเงี้ยค่ะก็ชอบมากๆก็ได้น้องๆทีมงานแล้วก็ สมาชิกที่อยู่ใน MV บอกเลยว่ารวมญาติ แต่ละคนนี้ตั้งแต่สมัยย้อนไป17-18 ปีที่แล้วเราไม่เคยเจอกันมาเป็น10 ปีแล้วก็มารวมอยู่ใน MV นี้ อย่างนั้นเลย
แล้วด้วยความที่ท็อปไลน์สายเปย์ก็เปิดอยู่ตลอด
ค่ะ
แล้วเธอต้องมานั่งดูเพื่อนดอกแคว่าคนนี้อยู่สมัยไหนคนนี้อยู่สมัยไหนก็ดอกแค
ค่ะ
แต่ว่าถือว่าเป็นเพลงที่รู้สึกว่าเฮ้ยนี่เป็นเพลงอีกหนึ่งเพลงที่เราประทับใจไหมเธอเป็นแบบ
น่ารัก ก็
ภูมิใจกับมันไหม
ถือว่าเป็นเพลงที่ใช้เวลาทำนานที่สุดคือเป็นเพลงที่หนูภูมิใจแล้วก็ใส่ใจกับเพลงนี้มากๆเพราะว่ากว่าจะ เลือกเพลงกว่าจะได้เพลงนี้มา แล้วกว่าจะขึ้น demo เพลง แล้วกว่าจะฝึกร้องคือใช้เวลาเกือบ2 ปี นานมากๆ คือแบบชนิดที่ว่าตื่นเช้ามาใส่เสียงอุ้ยยังไม่ค่อยพอใจ ยังไม่ค่อยถูกใจฟังแล้วมันยังอึดอัดอยู่ ยังไม่ค่อยโอเคพรุ่งนี้ร้องใหม่พรุ่งนี้ร้องอีกยังไม่ถูกใจร้องใหม่อีก เอาจนแบบว่าไม่ไหวแล้วแหละมันดีที่สุดแล้วถึงได้พอ
ดังนั้นก็ฝากทุกคนเข้าไปเชียร์หน่อย
ค่ะ ก็ฝากติดตามนะคะ
ใช่
เมาแล้วโทรดอกแคท็อปไลน์นะคะ ทางช่อง YouTube ท็อปไลน์มิวสิก Official ค่ะ
หรือจะขอไปที่ทาง 90 ลูกไทยก็ได้
ค่ะ
หรือจะขอไปที่ท็อปไลน์ทีวีของเราก็ได้
ได้เลย
หลากหลายช่องทางในการขอไปได้เลย
ค่ะยังไงก็ฝากติดตามแล้วก็เป็นกำลังใจให้หนูด้วยว่าซิงเกิลต่อไปจะมีอะไรแปลกๆมาอีกหรือเปล่า
ถ้ามีโค้ชอีกไหม เธออ่ะนอกจากบทบาทการเป็นศิลปินก็ยังเป็นผู้จัดกงผู้จัดการทำโมลงดงโมเดลลิ่งเบื้องลงเบื้องหลังอีกหลายอย่างอยู่
ก็ยังทำค่ะ ก็ยังทำงานเบื้องหลัง
ห้องเอาห้องอัดทำไหม
ห้องอัดก็ยังทำอยู่นะคะ ก็ฝากไว้สำหรับแฟนๆนะคะหรือว่าเพื่อนๆหรือว่าคุณลูกค้านะคะที่ชอบร้องเพลงอยากมีเพลงเป็นของตัวเองอะไรเงี้ย ก็มาที่นี่ได้เลย หรือว่าใครอยากทำ cover อยากทำดนตรี backing track อะไรอย่างเงี้ยก็มาใช้บริการก้างกบซองมิวสิกสตูดิโอห้องอัดสายใหม่ได้ค่ะ
แล้วอะไรอีกมีอะไรอีกตอนนี้อัปเดตอะไรทำอะไรอีก
ตอนนี้นะคะ ตอนนี้ก็งงๆอยู่มัน <laughs> ทำหลายอย่างงงๆก็มีแบบว่าทำ cover อะไรเงี้ยทำมาเรื่อยๆเลยค่ะ
อ่ะนอกจากฟังเพลงแล้วก็ฝากไปติดตามส่วนอื่นๆด้วยกันแล้วกันนะฮะ
ค่ะ
อ่ะเธอฝากแฟนๆท็อปไลน์ทีวีเราหน่อยเดียว
ก็ฝากแฟนๆท็อปไลน์ทีวีนะคะเป็นกำลังใจให้ดอกแคร์ด้วยนะคะ หนูก็อยู่กับครอบครัวท็อปไลน์มาปีนี้ก็เป็นปีที่ 7 แล้วนะคะ ยังไงก็ฝากเป็นกำลังใจให้หนู แล้วก็ผลงานต่อไปจะเป็นยังไงนั้นติดตามทางท็อปไลน์ทีวีเดี๋ยวมีอะไรน่ารักน่ารักสนุกสนุกให้ชมแน่นอนค่ะ
อวยพรอวยพรสงกรานต์อวยพรสงกรานต์
ค่ะ เนื่องในวันสงกรานต์ปีนี้นะคะ ก็สุขสันต์วันสงกรานต์ค่ะ ก็ขอให้แฟนเพลงทุกท่านนะคะ เที่ยวสงกรานต์อย่างมีความสุข แล้วก็ขอให้ปลอดภัยตลอดการเดินทางนะ แล้วก็อย่าลืมฟังเพลงของหนูด้วย เมาแล้วโทร อยากเถิกยองโลตันกับตันศาลาคนเมา หรือว่าไปใกล้วัดก็ฟังเพลงนี้ ขอพรพระพิฆเนศวัดป่าแดด หรือว่าจิระไปทางเขาเรียกว่าอะไรกาฬสินธุ์อะไรเงี้ยภูไทยเพลงนี้น้องมาทางผ่านเวอร์ชันดอกแคท็อปไลน์ cover ค่ะ
ฝากขายงานเพื่อนด้วย
ฝากด้วยค่ะ
ขอบคุณหลายๆครับผม
ขอบคุณค่ะ
บ๊ายบายครับ
ฝากเนี่ยกันแล้วกันนะพี่น้องเนาะในช่วงเทศกาลสงกรานต์แบบนี้นะครับหรือว่าสิฟังผลงานเพลง ศาลาคนเมาก็ได้เช่นเดียวกันพี่น้องครับหลายผลงานเพลงของดอกแคท็อปไลน์เลยเปิดวนไปในช่วงเทศกาลสงกรานต์แบบนี้เนาะพี่น้องเนาะแต่ว่าสงกรานต์13 14 15 16นี่เมาแล้วไม่ต้องโทรมาหาหนุ่มจิระเด้อโดยเฉพาะเรื่องเกินเรื่องเงินไม่ต้องโทรมาบ่สะดวกโอนนะฮะ <laughs> เอาหน้าจอทีวีพี่น้องครับผมยกมือขึ้นบ๊ายบายกันแล้วกันนะจ๊ะนะจ๊ะ